วันนี้วันที่9มิถุนายน2568เป็นครั้งที่40ข้าพาเจ้านางสาวกัญทยาอุมาทอนขอถวายเสียงสดสัธยพพาพระสูตรรปฏิริลมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยาบูชาแดกูบาจารย์ทั้งหลายขอเจตของข้าพาเจ้าตัวตั้งมัน่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัคคลบชัยชนะในบะทสวดอย่างตอ่อเนื่องด้วยเถิดราหังสาม,มาสัมพุโทโธปขวะพุทธังระควันตัอภิวาเทนิ สะวขาตัวพระกวัตตาโมธรรมังนั้มาสองนีสุปฏิปันโนภควัตตสาวกสังโฆสังฆังนั้นมาันี้อรังสัมมาสัมพุทโธสุจิลาปะลินิพุโตภูเนหิทระมาโนธานิปารมีหิจติสติยวชีวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังสารนคาตโตปุเชมิรัตนาตยังธรรมังจารามิสดินา สมานตาจักวาลเลสุอัตตะคัชฉันตุเทวตาสะธรรมมุนีราชัสสะสุนันตุสักขโมคทางสักเคการิจารูเปยคิลิสิคาราตเตจตติลิเควิมานีธิเปราเทจข้เมตารุวะนาคาหานิเคหะวัตทุมหิเขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชาลาทารวิสัมียักษคคันทัพนาค่ะติดหันตาสันติเกยังมุนีวราวาจนะสาทวโวเมสุนันตุธรรมมาสวัณกาโรยามพทหันตา ธรรมสวาการโอไอยัมภะทันตาธรรมสวาการโอไอยัมภะทันตา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นาติมสาระนังอัญญพุทโธมสาระนังวรังเอตินัสสะจัวเชนะสติเมโหตุสัพพธานาติมสาระนังอัญญธรรมโมเมสาระนังวรังเอตินัสสะจัวเชนะสติเมโหตุสัพพธานาติมสาระนังอัญญสังโฆเมสาระนังวรังเอตินัสสะจัวเชนะสติเมโหตุสัพพธาเจ็ด พุทธังนะเมรัตนาภูตัตสสีละจิตตังธรรมังนะเมรัตนาภูตาวิสุทธิสารังสังกังนะเมรัตนาภูตัสสุสิละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรันตนาตยาวะหังสัมมาสัมโมสาริตต่าวะทุไวเสสภูตังอัญโยย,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 ยา,ายโยตัคุณโยคะปัสสะปวัดระ,ะรอสุนิตยัมหิปิตาเทวะยถาติหันติเอกังวินาตาิ ตะเลสะมะสามภเวนาโลกเกกทาจิตาจิเลจาปาตุภูตังคำพิระยานะวิสัยังอทิทุตธาสสะถังเวนโยหิปันธิตะชะนหิวิชญญรูป,ปังโลกามหิเกหิจิกะถุกัาจุปาลภณียังเกสารจิตสุทุวิธิตังคุณะกายะตายะนามิหิเยวะชนะตายะวิสุตสุวิสุตัมปิตัมปิ ชนะชนะตายะสุวิสุตตัมปิสม,มุปะสะตปัสตังมนานสิสุทธะปัสสะทัานา,านปุญญาธิการะมะสม,มุตมะปุณณภูมังทุกขะปะมโมจนะมุขาสรารณะคตานงปชาชายเหตุสุปารมังอธิปุชานยังนิพานะสัชกิริยายุปนิสัยถังสัมมากิเลสัมมะและโสทานาสิทธิยาจะสาธุหิ อัตตภสะเลหุปสิวณียังปาณีหิจาปิสารนังคมมามนียะเมวตสมาหิตังติรัตนาสารนังคตมหละลาจิงทิวังชนะเนียสุนมัสสะมานาโปเชมาจาปิสาสะตังสุปษาษาัสสนเจตาตา,านุป,ปาลิจาริยาสทา,ารตาจะาุเย,ยนะตตา,าสุก,กเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตาสาัจาสจะจสทาปิ สุอาทิโหตุโยเจทะธรรมวินะยมหิปะมาณภูโตโลโกตาราพิสม,มัยโยนิยาโตสุขขโคชาตสโสานิสสยจายะายาอัยัมปิโหตัววัทตาเยปริจิตโตสุปัสสะกาโต โยตคุมาโมหะมาราปะการโทสัมมาวุทโธสุวตโวินโตมาราสปาสวินิโมตยันโตบาเปสิเขม่งชนะตังวินเนยาพุทธังวารันตัสสิลาสานามิโลกะสะนาทันจาวินายักกันจะตันเตชะตัสาเตเชียสิทิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมตุธรรมโมทโชโยวิยาตัสสะทุทัสเซตสิโลกะสะวิสุทธิมาขันิยานิโกธรรมะ ทารัสัทาริสาตาวะโหสันติโรสุจินโนธรรมังวารันตังศิลาสานามามิโมหะปะทาลังอุปสรรตทาหาันปันติชาสาตัสเตชีอาสิทธิโหตุสัพพันตระยาจวินาสเมตตุสัทธรรมเสนสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปกิเลสเชยตาสันโตสัยังสันตินิโยชั่กรวิจาสวะขาตธรรมโมวิธิตังกาโรเตสังฆวารันตังศิลาสานะมามิพุทธานุพทาานทุทธังสามะสิงห์ทิฏฐิตาติชัสเตชีอสิทธิโหตุสัพพันตระยาจวินาสเมตตุ เก้านโมอะระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีนุนโมอุตตมะธัมมะสัสวาขาตัดเสวะเตนิทะนโมมหาสังคสปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนโมโอมาตายาละทัสสารตะนาตยาสสะสัตวกลางนโมโอมาการติตัสสตัสสาวะเถรตยาสสะปีนโมกาลปภาเวนะวิสัชนตุอุปัทวานนโมการานุภาเวนะสวัตถิโหตุสัพพทานนโมกาลัสเตเชนะวิธิมเหสีโหมิเชตตาวสิทธ เอวังมีสูตังเอกังสำนึย,ยัางพระควาสกเกศวิหารติกปิลาวตุสมิงมหาวัณีมหาตาภิกขุสังเคณาสาทิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรอกาธาตัวทิเทวตาเยาโยพเย,ยนะสันนิปติตาหุนติภควันตาทัศนายาภิกขุสังขันจารถัพวจตุน,นังสุทาวาสก,กายิกานังเทวานังเอตา ตาหัวเสียยังโคภควาสาเกสุมิหารติกาปีระวัตุสุนีม,มาหาวานีมหาตาภิกขุสังเคนะสาธิปัญจะมาเตหิภิกขุสเตสหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสสิจาร,กรุกัลธาตุหิเทวตาเยปุพเยนะสันนิปติตาหวัวติภควันตันทัศนายาภิกขุสังขันจะยานุนะมายมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยมาอุปสังกมิตวะภควะโตสันติเก ปจ ah ิกาคาท้าพาเสยามาติอัตขวตาเทวตาเซยทาปินามะพละวาปุริโสสัมมาชิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหังสัมมิเชยยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระเฮตาพระคาวโตปุราโตปาตุระหังสุอัตขวตาเทวตาพระคาวตังอภิวาเทตวาเอกัมตังอัดถังสุ เีกับมันตังดีตาโคเอกาเทวตาพระขาวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิมหาสมมยุปวานาสมิงเทวกายยาสมมาคาตาอาคตัมหะอิมังธรรมมสัมไยยังทัาเคตาเยวะอปะราชิตะสังคันติอัตขวะอปาราเทวตาพระขาวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิตาตาราภีขววัวสมาทั้งสุติตังอตาโน ปุชูกามกังสุสารทีวเนตานิขะเฮตวาอินทริยานิอระคันติปันนิตาติอัตโคอัปราเทวตาพระควาตัวสติเกอีมังคาทั้งอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปรีดังอินทคีลังโอหันจะมาเมชาเตจะรันติสุทธาวิมาราจากุมาตกาจากขุมาตาสุตานตาสุสูนาคาติอัตโคอัปราเทวตาพระควาตัวสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเส นาเตคะมีสันติอปายบูเมปะหายะมนุสังเทหังเทวกายยางปริปุเรียนสันติติอธโกอภะคะวะทิคุอามันเตศเยภูเยนะพิขเวทัสสุโลกทธาโดสุเทวตาสันนิปฏิตาหัวติตาท้าขัดตังทัศนายาภิขุสังขัญจะเยปิเตพิขเวอะเฮสุอาตีตัมมาทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภพคะวันตานางเอตตปะระ มาเยวะเทวตาสัิปฏิตาเหสงเสยิยะถาปิไม้หังเอตารหิเยปิเตภิกขเวภภวิสันติอนณาคาตมาท้านางอรหันต่อสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานาเอตะปะพระมาเยวะเทวตาสนิปฏิตาภวิสันติเซยยะถาปิไม้หังเอตารหิอาจิกขกสามมภิกขเวเทวกายานางนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิ เทศิกฐสามิพิกขเวเทวกยายานังนาม,มานิตังสุนาถะสาธุกังมานสิกกรอดะภาสิสามีติเอวามันเตติพีคูติพีคูภะควาโตปะจะโซสุงภะควาเอตตาทัว,ทวจะสิโลกะมนุสกัสสามิยัตะภุมมาตะทัสเสตตาเยเสตตาคิริขะพลังปะเหตาตาสมาหิตาปโปูทุสีหาวสันดีนาโลมะหังสาพิสัมภูโนโอราตามัมานะสาสุทธา วิปัสสนะมะนาวิลาเพยโยปันจสเตยาตวาวะเนกาปิลาวะทเวตโตอมาตยิสัทสาวเกสัสเนระเทเทวกายาอภิก station, ันตาเตวิชาณาภิควโวเตจะอาตประมาการงสุตวะพุทธสัะสานาเตสัมปาตุ ราหูยานังอมนุสยานัทธาสานังอเปเกสตัสมัทคุงสหัสสังอัตะสตาลีสตังเอเกสหัสสานังอมนุสยานามัทถสุงอเปเกนันตมัทคุงพิส,สาสภาปุตตาอาหุงตันจัสสพังอภิญญายาวะ,วะกิตวานาจักคุมตาตโตอมัตยิสัทาสาวเกสสเนระเตเทวกายะอภิกันตเตวิชานาถภิขวโวเยโวหังกิตยา,ายิสานีเขราหิอนุปุภโสสัต ตสหัสสาวิยกขาปุ่มมากาปิลาวัทวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมุทหมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวันนัชหัสสาเอมะวะตายาคานานาตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมุทหมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวันนัชตาคีราติชาหัสสายาคานานาตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมุทหมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวันนัชเอเจเตโสล萨สาหัสสายาคานานาตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมมาา อภิกามุกพิขุณาสัมมิติวันนางเวสามิตาจะปัญจสาตายาคะนาะนนะต่ว่านิโนอินทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,นวันวันโตยะสสีนุโบรธรรมานาอาภิกามุกพิขุณาสัมมิติวันนางกุมิโรราชาคฤหิโกเวปุราสาวิกนิเวสานังปุโยนางสัตตสาหัสสังญาคะนังปายิ รูปปาสาติกุมพิรุรชาชาคิโกโสปะคัสมิติงว่านางปุริมันจติสังราชาัตตารโาโตปัสสาสติขันทภาพานางอธิปติมหาราชายสสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาหัวอินทนาม,ามามหาภาราอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสินุมโมธมานาอภิการมุพิโกนางสามิติงว่านงางคักขีนันตะทติสังราชาวิรุณโหตัปปัสสาสติกุม ปันตานาอธิปติมหาราชาสัสสิสุปุตตปิตัสภะหะโวอินทนามามหาภารีที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุงพิคุนังสมิติงวันังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปคุปปัสสตีนาคานาอธิปติมหาราชาสัสสิสุปุตตปิตัสภะหะโวอินทนามามหาภารีที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุงพิคุนังสมิติงวันอุ ตระรันจติสังราชากูเวโรตับะสาสติยาคานางอธิปติมหาราชเจ้าสถิตโสภุตตปิตัสผภะาาวอินทนามามหาภาราิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวโตวยัสสีโนมธรรมานาอภิกามงุงพิฆุณังสอนมิติวานาปูรีมาทิสังตะทธตรัทโททัคีนีนวิรุณหกูปชิเมนวิรูปะโคกุเวโรอ,อุตรังทิสังจ,จตารวตมหาราชาสัมอันตา จตุโรธิสาทันทะละมานาอัานถังสุวาเนกปิรวัตวเวเตสังมายาวิโนทาสะอาคูวันจานิกาสถา มายากูเตนทูเวเตนทูวิภูจะวิภูศาสห ajan ธนกามาเสธโธจักินนุมันพุนิมันทุจัปานาโทโอปะมโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจักันทัพโหนรูราชาชะโนสะโพอาคูปันจสีโคเจเวเจวะติมพะรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจัราชาโนคันทภาสหราชุภิโมทมาณาอภิกามุงพิคุนาสัมมิติงวนังอาทะกูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากราลาสะ ตราอาคุตายาคาสาหยาติพิยามุนาตัะตตะรัฐาจะอาคูนาคายาสาเสโนเอราวันโนมาหานโาคโซบาคาสามิติงวานังเยนาคาราเชสาหาสหาหาปติทิพาธิชาปะคิสุวิสุทธาจาักภูเวหายาสาเตวะนะ มัชปตาจิตราสุปานาอิติเตสนามัพยันตานาคราชนะมาสิสุปานาโตเขมามะกาสิพุทโสันหายิวาใจหิอุปะวะหายันตานาคาสุปานาสาระณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเธนะสามุททางอสูราสิตาพาตโรวาส สวัสดิเสเตีิอิทิมันโตยัสสิโนกาลกันชามาิมหาพิสมะอสุราธานะเวคาสาเวปเจติตติสุจิตติจับอะหาราโทมุนีณมูจีสาหาสตันจับพลิปุตานังสัพเพเวโรสามะกาสันนา,า,าิตวาภริเซนังหรางหุพัทะ มุปาครับมุงสามายโยธานิพพทันเตถิคุณังสามีจริงวะนังอาปูตเทวาปทวีจัตเตโชวาโยตทะค่ะมุงวัรุณาวากรุณาสะเทวาโสโมจายสะสะมตตากรุณากายิกาอาคูปเทวายาสัเศณโนทเสติหัสระกายาสภพนานะแต่วันนี้โนอิทิมันโตชุดอิมันโตวันนวันโตยาสเศณโนทัศมานาอาวิกามุกีคูณังสามีจริงวะนังเวณทุจเทวาสาหารีจอาสะมาจัตุเว ยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทะมาคุปุราคิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคุปุราคิตาวานาักตานิปุราคิตาวะอาคูมันทะวะลาหากาวาสูนังวาสะโอเซทสศโกปาขคุรินทะโทะเทเสติทศตระากายาสเพนานาตะตวานีโนโอิทิมันโตชุติมันโตวันวานาันโตยัสสีนุโมทัพมานาอภิกามุนทีโคนังสมมิติงวานา,าธาคุสหพูเทวาชะละมัคิสิคาริวะอริทกาจะโรชา จะอุมาปุพะนิพาสีโนวะรุณาสหธรรมมาจากอาจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจีราหูอาคูวาสวาเนสีโนทเสตในหัสทากายาสเพนานัตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันาวันโตยะสีโนโมทามานาอภิกรรมพิคูนังสมิติมานังสมานามะาสมานามนุษสามนุสุตมากิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาทะขูหารโยเทวาเยจารโรหิตวาสีโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสสิโนทัสนิเตฆาสทากายาสเพนานาตวานีโนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยัสสโนุโมธมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังโสกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคัสณะสาธาโอทาตไคหะบาโมคะอาคูเทวาวิจักขานาสัทมันตาหาระขะชามิสากาจายาสสิโนทัศนายังอาคาปัจจุนโนโยทิสะอภิวาสสปิเต ทศเสตระทศธากายยาสพินาแลต่วันนีโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสศิโนโมทมานาอภิการมมุภิกุนางสามีติงว่านางเขมิยาตุสิตายามากันธกาจะยาสศิโนสามีตักกากาลาเมเสธทศโชตินามาจะอาสวานิมานะระติโนอาคุอาทักุปารณิมิตาทศเสตรสทากายยาสพินาแลต่วันนีโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสศิโนโมทมานาอภิการมมุภิกุนางสามีติงว่านาง เัทเทเตเทวานิกายยาสพเพนานะแต่ว่านิโนนามันวะเยนะอาคันชุเอเยจันเยจัตสทัทิสาสาหาัสปาวาทชาติมคีลังโอค่ะติน,นะมะนาสวังทเคโมค่ะตะรังนาคัางจันทางวะอัศิตาติดตังสุพรมมาปารมาตัวจัพุตตาอิทิมาโตสาหัสันนังกุมาโรโอ สิโสจะโซปาข่ะสมิติงวานางสหสรรัสสพระมโรกานางมหาพรหมาพิธิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัตสิโสทศเสถะอิสราอาภูปเจกวะสวัติโนเตสันจะมาชะโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสะเพอภิกันเตสินทททีเวสพัพมะเกตมารเสนาภิกามิ ปัส,สการหาสะมันที่ยังเอทะคันหาทะพันธะราเคนะพันธะมัตถุโสมันตปาปริวาเรธามาโวมุจิทะโกจีนางอิติตัดธมาหาเสโนกันหาเสนางอเปสัยปานินาตระ,ะมาหันจะสรังกาตวาเพระวังยาทาปาวุสะโเมโคธนญา,านโตสะวิชุโตะทาโส ปัดจุธาวติสังกูโทอาศัยยังวเสตันจะสัพพังอภิญายาวะววคิตวะนาจคูมาตาโตอาอมันตยิสัทธาสาวกิศส,าสาเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาตภพิขาวเตจอาตปมากรรงสุตวะพุทธศรัทสาแมงวีตาราเเคหิปะกามงเนสังโลม,มปีอินชยุงสัพเพวิชิตาสังขามาภยาติตายศศิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะนีสุตาติ สิบเอ็ดเอเซว่านางจะพารณังปานิตานางจะเซวนาปูชาจะปูชนียานางอิตัมมังคารมุตมังปฏิรูปัตเถสวาโซจะปปุเพจจักตัปุญญาตาอัตตาซัมมาปานิธิจะเอตัมมังคารมุตมังพาหุสันจันจาศิปันจะวินายโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจัเอตัมมังคารมุตมังมาตาปิตุอุปฐานังปุตทะปุตตะทารสสังฆโหอนาคูราจะกรรมันตาเอตัมมังคารมุตมังทานางจะทำมาจริยาจะ ยาตกานันจะสังขโหอนาวาชานิกรรมานิเอตมังคารมุตมังอารติวิรติปปามาชปานาจะสัญญมูอปมาโทจะทเมโสเอตมังคารมุตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตตุนตันยุตาคาเรณธรรมสวานาเอตมังคารมุตมังขันติจะโสวะจัตตาสัมนะสมานานันจะทัศนังกาเรณธรรมสากัจฉาเอตมังคารมุตมังตะโปจะพรหมจริยันจะอริยะ สัจจา,านัทัสสนังนิพพานาสัสชิกิริยาจะเอตามังคารมุตมังพุทธะโลกะธรรมเมหิตจิตตังยาสานกรรมปฏิอโศกังวิรชาชังเข,เม,งขม,มังเอตามังคารมุตมังเอตาทิสาณิกตวาสัพพัทธะมะปราชิตาสัพพัทธะโสถิงคะชันติปันเตสสังมังคารมุตมันติ 12. ยังกินจิวิตังอิทวาหูรังวาสะเเคสุวายังรัตนาปณีตังนาโนสะมังอาทิตตะทะคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหนตุขยังวิราคังอมาตังปณีตังทะทัชชคัสกาย์ผูณีสัมมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสัมมันติกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหนตุยมพุทธเศทุปะริวานาย <van> <funny> ีสุจินสมาธิมานันตาริกัน ยะมาหุสัมมาทินาเตนะสะโมนวิชติอิธรรมปิสัมเมลตนาปนิตังเอเตนสะสัจเจนะสุวสติโหตโตเยปุภาราอาตาัตตัตาาถาสตังปัสสัสจาตาริเอตานิยุคานิโหติเตทะคีเนียสุขัสสสะสาวกาเอเตสุทินานิมห์ภารนิอิธรรมปิสังเคตลตนาปนิตังเอเตนสะสัจเจนะสุวสติโหตโตเยสุข ปยุตตามานาสาทันเหนานิกามิโนโคตมะสสาสาหิเตปฏิปทาอมาตังวิไคหะลาทามือานิฮุติงผู้ฉมานาอิธัมปีสังเครัตะนางปนีตังเอเตนัสาเจนะสุวัติฮุตตุขีนาปุระนางนาวังนาทีสัมภวังวิราตาจิตตาญติเกภวัสมิงเตขีนาพีชาอาวิรุณหิชันทานิพันติทิรายาทะายามปฏิปโปอิธัมปีราตานาง ปานีตังเอตินัสเจนะสุวัติโหนตุสิบสามอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปะชาอัตตะทันตัสสะโปศสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทะโพนามารุมะสหะพรหมุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะจันตุโนสิบสี่ ภาสิตมีถังเตนะพระควาตาชาณตาปัสาตาอารหัตาสัมมาสัมพุเทนะเอตตุมเหมาอนุสเวนะมาปารมะปรายะมาอิติกิรายะมาปิตะกะสัมปธานีนะมาตักกะเหตุมานยะคเฮนะ,าะนะมาอาการะประลิวิตตะเกนะมาทิทฐินิชานะกันติยามาพพะรูประตายะมาสัมโนโนคะรูยะทาตุมเมเฮอัตนาวชาเนยญาทะ อิเมธรมมะอกุศราอิเมธรมมะอาาวชาอิเมธรมมะวินยุคระหิตาอิเมธรมมะสมันตาสมาธินาหิตายะทุขายะสังวตันติอัฏฐตุมเหตุมตุเมหิปชาเหยียถายาาตุมเหอัตนาวชาเนยยาธาอิเมธรมมะกุศราอิเมธรมมะอนวชาอิเมธรมมะวินยุปัสสันถาอิเมธรมมะสมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวตันติอัฏฐตุมเมหอุปั สัมปัตชวิหะเลยยาถาติสิบห้าอุปนิยติชีวิตธรรมะประมายุงเช่รูปนิสสา,านสันติตานาเอตังพยงมรารเนเปขมาโนปุญญานิกย,ยิราทสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตธรรมะประมายังเชรูปนิตสสานสันติตานาเอตังพยงมรารเนเปขมาโนโรกามิสังปัจชเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสัญญโมสวา,ายะอุทะ เจตาสาตังตัสตาสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมะชีวมารุป,ปกะโรติปุญญงังธรรมโมหะเวรคติธรรมจารินธรมโมสุจินโนสุ ขมาวหาติเอสานิสังโซธรรมเมสจินเนนทุกติงขัชติธรรมะจาริสเพสัการานิจาติยถาปัญญายปัสสติอัถานิพินติทุเขเอสัมมโควิสุทติยาสเพสัการาทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัถานิพินติทุเขเอสัมมโควิสุทติยาสเพธรรมาอนัตาติยถาปัญญายปัสสติอัถานิพินติทุเขเอสัมมโควิสุทติยา อปันนาการานะเมเกทุติยังอาหูตากิกาเอตัดัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะปันนากังพหุงเวสารนังยันติปัพะตานิวะนานิจะอารามารุขาเจตยานิมนุษสาวะยะตัชิตาเนตังโพสารนังเขมังเนตังสารนมุตตะมังเนตังสารนามาคัมมสัพพทุขปมุจติโยจับพุณ ฐานจะธรรมจะสังขันจะสารนังคโตจะตาลิอริยาสัจจาในสัมมันปันยายาปัสติทุกขังทุกขสมุตปาทางทุกขะสัจจะอติกามังอริยานจะอาจทางกังทุกขุปัสมะคามีนางเอตังคูสารนังเขมังเอตังสารนมุตคัมตะมังเอตังสารนามะคามัสสะปุขะปมุจติสิบเจตอติตังนานะวาคเมยยะนับปฏิกังขาอนาคตังบุคคลไม่คนคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่หวันสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถตตีตามไปหีนันตังอับปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็สิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบัน,นะนันจะโยธรรมบางตถาวิปัสติอสังีรังอสังคุป,ปังตังวิธานมะนุพะรุหีก,ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งงนแงียไม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึ่งจะเริยในธรรมนั้นหนึงน่งเนือให้ปลุกหลงเหิดอาเชวากิจจะ มาตปังโกชัญญามารณงสุวิเพิ่งทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพีกับมัจจุราชผู้มีเสในาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งใดเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตังตังเวพระเทการาตโตติสันโตอาจิกาเตมุนีติพระมนีผู้สง,งบยอบเลียงบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขานั่งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตี หนึ่งเจริญด้วยประกาศราชนี้แล18 ชาราธโมมหิชา <cin stereotype and hell> <f dragging> ังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล้่มเพิความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรมโมมิหิพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้มพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธโมมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้่มเพิความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมาสะโกมหิกรรมยาทายาโท กรรมยนินี้กรรมพันธุกรรมปฏิารนาเรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยางกรรมัปนการิษามีกัลยานางวาปาปักกังวาตัสสะทายาทาปวิสามิเราทำกรรมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสึกไปเอวังอัมเหหิอภินหาปัจเจเวคิตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดสิบเก้า ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสสะเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทธรปุญญาสัมปทาสรมเพเทวานุโมทันตุสพพสัมปติสิทธิยาทานัททานตุสาทายสีรังละขันตุสพพภาภาวนาพิรตาโหตุสกชันตุเทวตาหตาสพิพุทธาปรปจารปเตกานางจะยำพลังอรหันตานันจเตชินะรักขังพันธามิสัพโส ยี่สิบอันสมยยามปฏิทานะคะทายโยพนัมัสยยาเทวตาสันติวิหารวาศินิทูเปขาเรโพธิคาเรตาหิงตาหิงตาธรรมมาธาเนนะพะวันตุปูชิตาโสทิงการวนเตทวิหารมันทเรเทลาจามาชานาวาการจพิขวโสรามิกาธานปติอุปาสกาคามาจัเทสานิขามาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาพะวันดูเตชลาผูชาเยจัตอาจตะ สัมภวาสังเสทชาตาอัทาวุปปาติกานิยานิการธรรมวารางปฏิจตเตสเพปิดทุคัสก,การวนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมม,มาธาราจปุรา,าสังคโคโหตุสมมโควัตอา,ายะจักหิตายะจะอัมเหระขตุสัทธมโมสเพปิดธรรมจาริโนโวิงสัปปาปุเนยามะธรรมเมอรลยยะปะเวทิเต 21ท่านบดมยามปฏิทานนนทาขันทโยระนามเสปุญญเสธานิกาตตายะนาญิกาตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจบเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทาในบัดนี้เตสส่จะพาคีนโหตุสัตอานันตาปมานากาแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปียาคุณวันตาจไมหังมาตาปี ตาทายโยคือชวนหล่อได้เป็นที่รักผู้มีคนมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ถาเมจาปยะที่ถาววาอันเยมาชตะเวริโนกที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาที่ทันทันติโรกัสมิงเตภูมมาจาตุโยนิกาและมีเวงก็ตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสิบปันเจ กะจตุโวการาสารานตาพระวะพระเวมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสีท่องเที่ยวอยู่ในพุ่มน้อยและพุ่มใหญ่ยตางเยปฏิทานมีสัตว์เลอาได้ทราบการให้ส่งบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานินเถิดเยจีมังนับปัชานันติสก็สัตว์เหย่อมไม่ทราบการให้ส่งนบุญของข้าพระเจ้านี้เทวเตสังนิเวทะโยขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแันสัตว์เหล่านั้น มมยาทินนานะปุญญานัอนุโมทนาเหตุทุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าเป็นเจ้าให้แล้วสัพพพสัตตาสัทธา,ทาตุขะสัทังควรองอย่ามีเวรเอาเวลาสุขาชีวินุออยู่เป็นสุขเสมอเถิดเกณฑปัทหันจะปอบป,ปนตุและจนถึงทางกันเสมเถิด เดสาชาศิชาตางสุภาขอขาอหมอกอนนของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์งแห่งการบูชาพรัตนาตายด้วยการสวดสายายไบทสวดมนต์พระสวดพระปริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกไปทั้งครัวขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยทเทพเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาในการสวดสาธยาย,ายมนตมและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิจงพาลิพินาโดนมูลิธิสมเด็จพรระญาสังวป เวเวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สสิ่งได้สร้างขึ้นนั้นยี่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในนาโคขอจงเปรียมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศและคำมงคลในพระคาถางต่าขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุบก,กันเถิดอชุ บุญกุศลใดของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้ำถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบนนี้จงส่งถึงผู้มีเจตสัทาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุทกท่านของจงปลอดจากราชภัยน้ำพวนพ้นจากความทุกขก์ายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทาราสารสมบัติบริบาลสมบัติม,ตมีดวงตาเห็นทั์สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจัดตุลและมทออานานเท่านยี่ะ